จบกราบสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับซ่อนบ้านซามินเอ็ดเอ็ดนะครับ กดติดตามหรือยัง โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาเล่นซ่อนแอบนะครับ จะมีแอมซามินมีนา อ่ะมีนาแล้วก็วันใหม่นะครับ ส่วนเตชินจะเป็นหา ส่วนเตชินจะไปซ่อนเตชินจะเป็นคนหาฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับเดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆวันนี้มากันสามคนเลย หนึ่งคนที่หนึ่งคนที่สองอีกคนที่สามนะครับเข้าห้องน้ำอยู่ และอีกคนหนึ่งไหม ได้ วันนี้เรากันเราวันนี้เราจะเล่นห้าคนนะครับ โอเค ทุกคน ส่วนหนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวห้าคนนี้จะเป็นคนแอบชินหาโอเคไหม
ได้ชินแมวกัดกันใช่ไหมไอโพนี่กับไอแมวตัวดำๆอ่ะ
ตอนที่เตชินแมวกัดกันน่ะ
ใช่ รู้ได้ไง
ใช่ใช่มันมันจะมันทะเลาะแบบนี้มันทะเลาะแบบเนี้ยแม่
เนี่ยมันกันกัดกันตรงท้องไปแล้วแล้วมันก็
มัน ไอโพนี่อ่ะ ใช่ไหม
ใช่
โพนี่กับดำใช่ไหม
ใช่ โอเค ทุกคนแยกย้ายกันแอบสามสองหนึ่งไป ไปแอบ
พี่พี่พี่เตชินบอกว่า
ไปแอบได้วันไหน ไปแอบวันไปไปเสียงน้ำแล้วนะในห้องนี้แหละ หนึ่งสองสามแอบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหาแล้วนะอยู่ไหนกันเนาะ เฮ้ยเฮ้ยพอได้ยินเสียงพอได้ยินเสียงอยู่ทลาดบ้าน หรือน่าจะแอบในซ่อนนี้ปะ เออน่าจะแอบ ในซ่อนนี้ ไร แอบกันไหนแอบกันไหนตอนไหนเนาะว่าทำไมซิซ่ามาขยับเองอ่ะ มันต้องมีคนขยับมันต้องมีคนอยู่ตอนนั้นแน่ๆเลยฉันเห็นหัวหัวโผล่มาอยู่ ใครเนาะเมื่อกี้เว้ยทำไมพาไปแบบนั้น อุตส่าห์เก็บไว้ดีๆซะแล้ว ใคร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  ที่หาเจอสามสามคนที่ผมเจอเลยครับมีนาวันไหนแอมนะครับ สามีนาวันใหม่กับชินเซียไอ้ยไม่ซามินกับชินเซียหาย โดน เฮ้ยเจอแล้วค่ะเฮ้ยเจอแล้ว อ่า รอบนี้เราจะเปลี่ยนกฎวิ่งไล่จับค่ะถ้าถ้าชินเจอคนไหนคนนั้นจะโดนวิ่งไล่จับคนนั้นก่อนสามสองหนึ่งไป สามอ่ะหนึ่งสองสี่ ห้า หกเจ็ด แปดย้ายได้เสียงนะเก้าสิบ สิบสอง อ่ะสินะทีละสองสิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ไป หาแล้วนะแอบกันดีๆนะ คนนั้นจะโดนวิไลจับโดนแน่นอน ฉันพูดจริงฉันไม่ได้พูดเล่นไม่ได้แอบตอนสาราเนี่ยครับผมเห็นไม่ไปทางนู้นหนูครับ ทุกคนนะคะแต่ฉันน่าว่าแต่ฉันน่าจะ คิดว่าหลานน้ำตดหรือ หลานน้ำตดหรือไม่ใช่นะไม่ใช่หลานน้ำตดกลัวเขา แต่ฉัน โอเคนะครับ จะเอ๋ไม่มี หรือว่าน่าจะแอบตอนห้องเก็บของไม่ใช่นะหรือว่าน่าจะแอบตอน รถคันแดงๆทะเบียนขอนอสองเก้าเจ็ดหกนครราชสีมา ไม่มีชิป้าไม่มีหรือว่าจะแอบร้านน้ำตก แอบร้านน้ำตกแน่นอนอันนี้นะคะจะมีหนึ่ง รอบนี้นะครับห้าคนเล่นนะคะเพราะว่าเด็กมาเยอะ เพราะว่ามีนาวันใหม่แอบมากพอดีก็เลยพาเล่นก่อน ก่อนที่ฝนจะหล่นเม็ดสักนิดหนึ่ง เฮ้ยได้ยินเสียงอะ จ๊ะเอ๋ไม่มี ฉันเสียหาย เฮ้ยเห็นประตูเห็นทำไมทำไมเห็นประตูเปิดเปิดเปิดปิดปิด เดี๋ยวจิจะเข้าไปดู ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเปิด ว้ายเอ้ยเอ้า เอ้า
อยู่นู่นนะ
ไหน
อยู่นู่น
อ้าว เอ้ย เอ้ย ทำไมเรามาเก็บของเก็บของกันเนี่ยเอ้ยมาเจอกันครับ มาเจอมาเจอ มาเจอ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 เอ้ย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  มามาแปะมาแปะมาแปะ มาแปะ มาแปะมาแปะมาแปะ
ไปไหนอ่ะ
ติดไปแล้ว
แบะ แบะ
ยกตัวขึ้น
ฝนตกใครกินไม่ได้